สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์โปรเจคเตอร์อัจฉริยะครับตัวนี้มามาดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้โหมีอะไรบ้างครับนี่ ข้างในนี้ก็จะมีอะไรบ้างครับอ่ามีไดโนเสาร์หนึ่งตัวแล้วก็จะมี สมุดนี่เอาไว้ให้เขียนนะครับนี่ปากกาด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่ม ประกอบเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ อ่าข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย โปรเจคเตอร์อะไรเต็มไปหมดเลยนี่ นี่ โปรเจคเตอร์ อ้าวมีขา เออ เริ่มใส่หมวกมันก่อนเลยนะครับ อ่าอะไรมันออกจากไข่เลยตอนนี้ออกจากไข่แล้วนะครับ ดูเลยครับดูเลยครับเอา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  เอา อยู่ตรงไหนกันเนี่ย โอ้นี่ โอ้โอ้ อืมนี่ อ้าวมีขาด้วยครับขาด้วยนะครับ โอ้โหนี่ ไปแล้วครับ นี่ตัวนี้ยืนได้ครับนี่ครับ มามามาเปิดไฟดูก่อนครับ นี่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 เปิดไฟนี่ครับ มาใส่โปรเจคเตอร์เลยครับโปรเจคเตอร์เลยครับ โปรเจคเตอร์มันนะครับ อ้าว อ้าว นี่อะไรนี่ครับมีตัวอะไรไหมครับ มีม้าลายม้าลาย อ่าเดี๋ยวลองใส่ดีครับ <laughs> อ่าเน่เน่เน่ อ่าหมุนนี่ครับ อ่า อ่าเน่ เน่ เน่ นี่ โอ้โหมีอะไรครับนี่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 เอาใส่เลยครับ อ่ามีอะไรครับเนี่ย เอ้ นี่เป็นแก๊งอะไรครับนี่นี่เป็นปลาปลาครับปลา อ่านี่ นี่ นี่นี่โอ้ อ้าวเมื่อกี้มีโปรเจคเตอร์อีกหนึ่งอันครับนี่ครับ นี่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  อ้าวนี่จักรยานเลยครับมีรถ อ่า นี่ นี่ อ่ามีอันหนึ่งครับ อ่าลองใส่ดีครับ อืมนี่เป็นผลไม้นะครับ mango mango อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ ส้มส้มอันนี้ banana ครับ อันนี้อะไรเนี่ยแตงโม อ้าวนี่อ้าวนี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่อ้าว อ้าวเจ้าลิงมาเต้นกับนี่ครับลิงมาเต้นนี่ เอ้าโอ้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  อ๋อ อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย